คือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับสามารถมาทักทายผมได้นะ ตอนนี้ผมโซโล่อยู่ โซโล่อย่างคนเดียว ถ้าคิดจะเป็นเสียก็มา A B G นี่ไงผมซื้อเสื้ออย่างนี้มาใส่ได้ครับ มันจะเปิดเกินไปวะผมเคยซื้อตัวหนึ่งวะ ผมซื้อของไนกี้ไปผมจำได้เลย เชี่ยโคตรเปิด แบบ โชว์สรีระเวอร์ ก็ผมแปลกอย่างหนึ่งเว้ยทุกคน ผมแม่งชอบใส่เสื้อผู้หญิงผมเป็นไรวะ อ๋อนี่ไงตัวนี้ไงเสื้อกล้าม ตัวนี้ work ว่ะ490เท่ปะ เป็นที่ เปลี่ยนเลยว่ะ แค่ไม่เสื้อกล้ามก็ตัวนี้ อันนี้ล่าสุดเลยใช่ไหมไอ้มีไหมพี่เสื้อกล้าม
หมายถึงว่าตัวใหม่
ใช่ <laughs> สักครู่นะครับพี่ รีวิวเสื้อกล้าม มาใส่ตอนนี้แล้วแม่งกูร้อนมาก <laughs> พูดไม่พอแล้วขอโทษครับ ครับพี่เอาเลยพี่ มันเป็น free size ใช่ไหมครับ ครับ
ลูกค้าจะลองก่อนไหม
ไม่
ไม่ลองนะ
มันก็อ๋อมันไม่มีไซส์มันเป็น
มันเป็น free size เลย
โอเคครับ
สมาชิกไหมคะ
ไม่ครับ ให้เธอได้ดู อยู่
ตอนนี้ลูกค้าให้เป็นสมาชิก
ผมขอเปลี่ยนเลย
อ๋อจะเปลี่ยนเลยใช่ไหม
<laughs> ผมอยากเปลี่ยนใช่ว่ามันร้อน สีเท่าไหร่นะครับ
490
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน คุยกับพี่พนักงานคนสวยไปก่อน
ลูกค้าเสร็จแล้วเอาขึ้นไปดูได้เลย ได้ไหมคะ
มันก็อย่างนี้แหละมั้งพี่
โอเค ได้
จะเล็กไหมมันก็เล็กแหละ
เพราะว่าจะเป็นสไตล์
ครับ เป็นไง โอ้ตัวเล็กว่ะ แต่มันก็ยืดนะพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ครั้งแรกมันจะรูดนิดนึง
นี่นะครับกลิ่นจากโรงงาน <laughs> ใช้จริง <laughs> ซื้อจริงใช้จริงครับผม ครับ งั้นผมขอถุงนี้ได้ไหมครับ จะไปใส่ตอนเช้า เล่นพี่เล่น <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปทุกคน สบายขึ้นนะ เร็วไหม พี่พีมาคุยเร็วมาคุยกัน เท่ปะ อะไรต่อล่ะ ผมจะเดิน จะเปิดซื้อแม่งตรงนี้ให้มันดีกว่าปะดูแบบรวมๆกัน แป๊บนึงเผื่อมันอยากได้ จริงๆผมแอบมาซื้อของโอ้ครับทานตะวันครับ น้องยูปะเนี่ย FC น้องยูหรือเปล่าสวัสดีครับผม ซื้ออะไรให้มันดีวะ หมวกไหมพรม ถ้าคิดจะเป็นซื้ออะไรก็ เอาอย่างนี้อีกตัวหน่อยพี่ พี่สาวคนสวยไปไหนแล้ว หายไปแล้วนะเอาเสื้ออันนี้อีกตัวหน่อยครับ นี่ง่ายๆเลยคิดอะไรไม่ออก
ถ้าลูกค้าเอาเพิ่มลูกค้าจะได้เป็นตัวนั้นนะคะ
หรอหมดแล้วหรอ
ใช่ค่ะ
เอาก็ได้ <laughs> มีคนมาใส่รองยังพี่
ตอนนี้ยัง
<laughs> อันนี้เพิ่งแกะมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเพิ่งโทร
โอเค เอาชุดหนึ่งให้นาง มันเข้ามาดูปะเนี่ยผมกลัวมันเข้ามาดู <laughs> มี JR อยู่ในนี้ครับไม่มีใช่ไหมครับ แบบเวลาแบบยังไม่มีแบบให้ ซื้อของขวัญให้เพื่อนนะ เพราะ ผมนอนไม่ตื่นเป็นครั้งนี้ที่ผมตื่นเช้ามากเพราะผมนอนเต็มจัด ก็วันนี้นะครับเจอกันนะครับสุพรรณนะครับ วันนี้หนูเต้นกี่ทุ่มคะ ออกจากนี้น่าจะประมาณ4 ทุ่มครับแม่งานเดียวครับวันนี้ หยุดนาน สบายสบาย มันจะอยากได้ตัวไหนวะ คนที่จะบอก เจอาร์มชอบใส่กางเกง
มันก็จะมีรุ่นนี้ค่ะรุ่นนี้ได้ไหมถ้ารุ่นนี้มีตัวใหม่
ไม่ครับดูน่ารักเกิน <laughs> มีกางเกงแบบ เอวสูงไหมครับแบบขาม้าอย่างเงี้ยพี่มีปะ
ค่ะเอวสูงไม่มี ส่วนมากจะเป็นกระบอกมากกว่า
อ๋อ จะมี work ปะ work แหละใส่เข้ากับชุดพอดีเลย <laughs> ง่ายๆ ไม่ผมอยากได้ผมอยากได้เองนะแต่ผมจะซื้อให้มัน ผมไม่ ใส่ก็ได้เลยหรือให้มันใส่ มันจะใส่ให้ผมปะ ใส่แล้วมันเข้าชุดพอดีเลยว่ะ อันนี้มีใส่ปะครับหรือว่าเป็น ไซส์นี้
free size ค่ะ ลองได้นะคะ
ไม่ผมซื้อให้เพื่อนไง
ตัวเท่ากับลูกค้าไหม
เท่ากันครับ
ลองดีกว่า
อันนี้เบอร์อะไรครับ
เผื่อแบบว่าบางทีอะค่ะ ไซส์กางเกงอะที่ร้านมันจะมีแบบ32
อ๋อ
34 36แล้วแต่รุ่น เช่นผ้าคาโก้ที่มัน
อ๋อ
free size เหมือนกันแต่ว่าเอวจะเยอะกว่าคือ40 ประมาณนี้
ตัวไหนครับคาโก้อ๋อคาโก้โอเคครับผมรู้แล้ว
ใช่กางเกงที่ร้านมันเป็น free size หมดแต่ว่าเอวมันจะไม่เท่ากันค่ะ
ประมาณ32ครับพี่
32 ถึง 34
อันนี้ใช่ไหมเอาอันนี้นะเอาอันนี้ ผมขี้เกียจเลือกให้ละ <laughs> ผมไม่รู้จะเลือกอะไรให้มัน มาแล้วคนน่ารักครับผมสวัสดีครับ วันนี้สุพรรณนะครับเจอกันเด้อ ชาวสุพรรณ ผมเท่ปะ นี่ ถ้าผมให้มันแต่งตัวมันจะเป็นเซตนี้เลยไหมทุกคน แอบขับนิดนึง เท่าไหร่ครับ
อันนี้ใส่ถุงแบบลูกค้าไหมห่อให้ลูกค้าเลยไหมคะ
ห่อก็ได้พี่พอผมจะเอาไปให้มัน ล่าสุดผมไปซื้ออันนั้นให้มันไว้ทุกคนมาบ่นกัน ซื้อ แบ็กแมนเต้นนี่ ที่ผมบอกว่าเอามึงเก็บไว้นะเวลาแบบว่ามึงไม่ตื่น ผมต้องเสียใจขนาดไหน โอ้สวัสดีบ้านทานตะวันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แถวไหนสุพรรณคะ ยากเลยผมต้องออกไปดูตาราง <laughs> ใช่ใช่ครับ เจ้าของ อุ้ยเพลงใหม่มาพี่นนท์แต่งมาพอมาก ใจ จะสบายดี เจ้าของเฮ็ดหยังอยู่น้ออีลาคำแพ้
ลูกค้าชำระเลยนะคะ
ชำระเลยครับ นี่ครับเงินที่ พี่ให้หน้าเวทีผมก็จะใช้จ่ายอย่าง คุ้มค่าคุ้มราคา ขอบคุณนะครับเนี่ยผมได้ซื้อของขวัญให้เพื่อนแล้ว ขอบคุณจาก หัวใจ แล้วคือผมยังไม่ได้ พรุ่งนี้เล่นไหนคะ เพราะพรุ่งนี้ผมไปงานนอกกับน้องยูครับผม พรุ่งนี้ผมลานะลืมบอกทุกคนเลย ครับ ในบ้านกำลัง ปั่น ข้าวหมูกระทะให้อยู่นะครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมก็ขอบคุณนะครับที่รักและเอ็นดูในตัวผมแล้วก็น้องยูด้วย กับทุกคนด้วย ครับ พีพีสุพรรณกี่โมง6 โมงครับออกจากกรุงเทพไป6 โมงถึงนู่นก็น่าจะประมาณ3 ทุ่ม ขึ้นได้ประมาณ4-5 ทุ่มครับประมาณนี้ โดยประมาณ ใครที่เข้ามาก็ฝากดอกหัวใจเคาะหัวใจเคาะของขวัญเคาะเท่าไหร่พี่
1,380ค่ะ
นี่ครับ1 8 1 80 บาทนี่ครับ ฝาก
ได้ฝากไหม
อ๋ออันเดิมใช่สบายใช่ไหมครับ ขยำใบเสร็จของเรา
อืม
อันนี้ไม่มีถุงเหรอพี่
มีค่ะมี
ครับขอถุงหน่อยครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะ
รอดูงานพรุ่งนี้ไลฟ์นะคะอ๋อครับผม ทุกคน ขอบคุณครับ ตั้งทอนป่ะพี่
อ๋อใช่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
<laughs> พี่ฟังผมพูดเพลินใช่ไหม แต่ผมเคยเห็นแบรนด์นี้มันทำออกมานานหรือยังพี่ผม เห็นนานแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงค่ะ
เท่เลยครับ เอาหมวกอีกว่าล่ะครบเลยวะล่ะ ชุดหนึ่งพอดีเลย ต้องอยากได้กระเป๋าผมดูกระเป๋าไปแล้ว แต่ก็มีปะวะอยู่บ้าน พอแล้วเดี๋ยวแม่ด่าเลย <laughs> อุ้ยพีรชาคนดัง เป็นไงแม่ผมบอกว่าผมดัง คนรู้จักผมยัดเยียดให้คนรู้จัก ผมจะเดินไปแชทต่อ อันนี้แยกกันนะครับเดี๋ยวแบบว่าถ้าเกิดแบบไปด้วยกันแล้วมันจะ <laughs> มีน้ำโหกันเปล่าๆนะถ้าไปด้วยกันผมว่า เพราะไอ้คนนึงก็จะดูคอมผมก็จะดูแบบ นู่นนี่นั่นไอ้ตัวนี้มันโคตรเท่เลยวะ เดี๋ยวผมเดินมาเจอตัวนี้ไหม ของชิปอ๋อของเด็กไม่เอาครับ ผมพูดมากนะทุกคน บักหลาก็หล่อเนาะ ใครผ่านมา แถวนี้สามารถมาทักทายผมได้นะผมจะใส่หมวกกลับด้าน เริ่มไม่มั่นใจละ หล่อจังครับโอ้ขอบคุณครับผม ก็ขอให้กลับไปคนที่ชมนะ10 เท่า100 เท่าครับ1,000 เท่า $1,000 โอ้ขอบคุณครับแม่ เพย์บอยลด50ผมจะดูแว่นไหมวะ หมดละไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนอกจากของกิน อันนี้ก็ลำโพง คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารัก ตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะอยู่ หวังดี คนที่จะ Royal Just Pow ผมเจอแล้ว ถ้าเดินกับน้อง อยู่คือสีดีเนาะเจ้าของ <laughs> ก็ชวนครับชวนแต่น้องไปถ่ายละครครับน้องไปถ่ายละคร ก็ชวนอยู่ นานๆทีผมจะตื่นได้ <laughs> จริงๆอ่ะตารางผมกับน้องแบบว่าแบบโอ้โหสวนทางกันมากเลยนะ แต่ก็ครับ ก็ เนี่ยพอผมจะกลับมาใช่ปะ จะไปกินข้าวสักหน่อยก็ ตี 2ตี 3แล้วร้านไหนเปิดไม่ได้ไป น้องก็ต้องตื่นไปละครของน้อง ก็นั่นแหละครับ ชีวิตไม่มีอะไรเรียบง่ายเสมอไป ทิมเบอร์แลนด์เนาะ แต่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ได้ไปงานกับน้องแน่นอน ได้เจอกับน้อง ลด 50% จาก ราคาป้าย ผมอยากซื้อแบบบูทอย่างนี้ไปใส่มากเลยนะแต่เขาแบบ จะใส่เต้นนี่ลำบากมาก <laughs> คือแบบว่า มันหนักไม่พอมันร้อนเลยเนี่ย Timberland อันนี้สวยนะ ลด50แล้วเนี่ย ลด50เหมือนกัน จาก8,200ราคาโอ้ยทุกคนครับผมลืมดูเลยผมแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไงผมมาไลฟ์อีกนะครับเพราะเดี๋ยวสักหน่อยก็ได้เตรียมตัว standby แล้วผมจะไม่มีแบตโทรหาเพื่อน โอเคเนาะ บ๊ายบายครับ หมดแล้วครับโซแพนวันนี้